ฉันมาในนามของ Megan Fox ผู้ชายเต็มไปหมดเลยนี่แต่ผู้ชาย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 
มีปองมีเปิ้ล
LadyJAckie ค่ะ
โอเค
ถ่ายภาพเป็น silhouette มาด้วยนะแล้วเขาตกใจ
แม่มัน
ถ่ายยังไงคะเป็น silhouette คือถ่ายยังไงคะพี่แอม
ให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรแสงที่มันลอดผ่านช่องว่างระหว่าง
โอเค
อันนี้คือแอปพูงานผ่าน
ใช้วิดีโอคอล
งานออนไลน์
เดี๋ยว
ขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่แอปให้เดี๋ยวใส่แอปให้อยู่เรื่อง โอเค
อันนี้โฆษณาโดนัทตัวไหนไหมคะเนี่ย
โดนัทยังมีรูเหรอ
มีรู
และนี่นะคะก็คือโฉมใหม่ของ BUWM รุ่น 3310
รุ่นนี้สามารถขับได้ทั้งไปข้างหน้าและข้างหลังด้วย Multiverse Power ไม่ต้องเติมน้ำเปล่าค่ะ เพราะดื่มเป็นน้ำแร่ ข้างในเป็นโฉมใหม่ โฉมเดียว โฉมอนาคต โฉมที่ไม่มีอยู่จริง ขอบคุณค่ะ
ภายในนะคะ เป็นระบบขับด้วย AI มีลักษณะคล้ายมนุษย์ที่ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอกแต่มัน
ไม่ไปแล้วมั้งงานอ่ะ
ตาขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถไปทำงานกันค่ะทุกคน
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ตอนนี้นะคะเรามาถึงงานแล้วนะคะสำหรับการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Expendables4 ซึ่งฉันตอนนี้ก็คือดูเป็นสื่อต่างประเทศสุดๆ เพราะว่าฉันดูพูดคล่อง และคือข้างหลังก็คือเต็มไปด้วยแหละฝรั่งมังค่านี่คือจุดรวมพลสายฝอเธอ ซึ่งฉันน่ะแต่งตัวมาไม่ผิดงานวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันแต่งตัวมาพอดีกับงานข้างใน ฉันมาในนามของ Megan Fox และฉันจะต้องแบบเซ็กซี่นิดนึงเธอฉันน่ะจะต้องขึ้นไปบนเวทีด้วยนะ เหมือนเป็นนักแสดงเธอ
แต่
ภาคเฉยๆจ้ะ
ภาคกี่คำ
สามคำ
คือคำว่า
อ่านหนังสือตัวกะอ่านหนังสือตัวกะ
แล้วอะไรอีก
สุมาตาเจ้าแต่เขาไม่ได้เจอคุณ
และ
แค่นี้และ แค่นี้แต่ว่าขึ้นเวทีสัมภาษณ์เหมือนเล่นหนังเรื่องนี้สับสนนิดหน่อยทำตัวไม่ค่อยถูกแต่ว่าก็รับงานค่ะ
นี่ มาทำงานไม่ใช่หรอ
แป๊บหนึ่ง
ฉันจะมาอัดเสียงเพราะว่านี่คืออีกหนึ่งงานใหม่ในชีวิตของฉัน นี่คือความฝันอันสูงสุดอีกหนึ่งครั้งที่ได้มาทำงาน ฉันได้พากย์เสียงเป็นหนึ่งในนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องโคตรคนทีมมหากาพย์ซึ่งฉันรับบทเป็นฉันพากย์เสียงเป็นคุณฟ็อกซ์ค่ะ
ก็คือ Megan Fox
ใช่
คือฉันอะมีความฝันอยากจะลองพากย์หนังพากย์ละครพากย์การ์ตูนดู
แล้วนี่ก็คือการพากย์ครั้งแรกของฉัน
แล้วก็พากย์ผู้ใหญ่
แรงมาก นี่คือห้องพากย์จริงจังอะ
ใช่
ทิชชู่นี่เขาเตรียมไว้สำหรับเวลาซึ้งนะเธอ
เราพากไม่ได้เราลองร้องไห้
อ่านหนังสือตัวกะ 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 เป็นความลับน่ะ ขอสุมาตัวเนอะ เขาไม่ได้เชิญคุณเจ้า ได้เวลาจัดเต็ม ได้เวลาจัดเต็ม
จบแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อ่านหนังสือตัวกะ
นี่คืออย่าง
เป็นความลับน่ะ ผู้ชายเต็มไปหมดเลย นี่แต่ผู้ชาย ผู้ชาย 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 My God เธอ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ว่า
ถ้ามีใครเชิญฉันไปงานหนังภาพยนตร์ฉันจะถามเลย
ว่าหนังบูหรือเปล่า ถ้าเป็นหนังบูฉันไปเลยแบบไม่ต้องคิด
เพราะว่า
เพราะหนังบูวันเปิดตัวผู้ชายเยอะ ผู้ชายเยอะ
เป็นไปได้ว่าจะสวยที่สุดบนเวที
ไม่เป็นที่สุดที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นผู้หญิงเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
อู้
บ้านดาวเรามีความมั่นใจกันอยู่แล้วทุกคนผู้หญิงบ้านมิลเลียนเราทุกคนมันมีความมั่นใจ
เออ
มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นตีนโผก
มันกระโหลกมันตีนถก
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องถ่ายรูปด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่มีรูปลง
รูปลง ซึ่งยายแอมบอกว่าขอถ่ายแบบ
อะไรอีกอะ
silhouette
ก็คือไม่เห็นหน้าแล้วจะให้แต่งหน้าเพื่อ
คือให้แสงผ่านหลังให้รู้ว่า
เป็นซีทรู
สดสด
ไหมคะ น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
Lady
แม่
ฮะ
เยี่ยวสุดๆ
คือแบบตอนนี้อยากเข้าห้องน้ำแล้ว
เพราะ
เยี่ยว
ดูดิแสงมันผ่านชุด silhouette เหมือนยายแอมบอกเลยอ่ะ
จริงๆเนี่ย
ตามเล็บเลย
เอาสวยนะพี่นุ้ยตรงเนี้ยว่าไปบุญบาป
ได้เดี๋ยวมันได้ไฟพวกนี้ช่วยเนี่ย
เอาโอเคถ่ายตรงนี้แหละพี่นุ้ย
อยากถ้าถ่ายแบบไอ้นี่มันแบบเบอร์เบอร์หน่อยอะเขาถ่ายยังไงอะเขาถ่ายยังไงอะ เดี๋ยวลองกัน
พี่นุ้ยถามฉันว่าอยากถ่ายที่มันเบอร์เบอร์อ่ะเขาถ่ายกันยังไงนะถามแล้วฉันจะตอบยายนุ้ยยังไงดี
ซึ่งพี่หนุ่ยเป็น
ช่างภาพช่างภาพ ความสามารถ เฮ้ยฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โดนยิง โอ้โห โอ้โห
ออนไม่ได้ค่ะแม่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะแม่
ความรุนแรงค่ะแม่อันเนี้ย
มันเซ็นเซอร์ได้ไหมคะ
และด้วยความที่ฉันเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ดังนั้นฉันก็จะต้องมีหน่วยรักษาความปลอดภัย ที่จะมารักษาความปลอดภัยความสวยของฉัน
เลยเหรอ
สุดๆ เพราะว่าสวยคนเดียว เพราะในงานนี้มีผู้หญิงคนเดียวจ้ะ
ไหนเธอจ้างใครมา
ก็จ้างมาแบบเบาๆเธอ แล้วคุณพี่น่าจะน่ากลัวใส่ฉันมากอ่ะ คุณพี่เราลองแบบว่าโพสต์กันหนึ่งรูปได้ไหมแบบคุ้มกันความสวยให้ยายแซกอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่
ไหนเธอบอกจ้างมา
โป๊ะเหรอ
โป๊ะ
ขอบคุณค่ะ
มีปองมีเปิ้ล
คุณพี่
อย่าหันไปทางโน้น
โอเคค่ะ
<laughs> ระยะ 5 เมตร ฉันว่าฉันเล็งบ่พลาด เธอเดี๋ยวฉันใส่เพลงนี้
เธอ โห ท่าโคตรเท่อะแล้วเพลงที่จะเอาไปใส่อะ
รอดเด้
ระยะ 5 เมตร
ฉันว่าฉันเล็งบ่พลาด
ระยะ 5 เมตร ฉันว่าฉันเล็งบ่พลาด ถ้าบ่อยากชะตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้
ขอโทษ
ปองก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็นึกว่าจะชักในเล่นๆเนาะ
ปั้งปุ๊บไม่รู้จริงคือช็อกนะ
และหันมาหาเยกิกี้ก่อนเลย
ใช่นักข่าวบันเทิงด้วยอะ
เออ
ต้องเขียนสาปฉัน10 ปีแน่ๆเลยอะ
ตลอดชีวิตตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเหรอ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับพี่โทนี่จานะคะ ก็คือตื่นเต้นเป็นยังไงบ้างคะพี่คิดว่า
สารรูปสารร่างแบบแจ็คกี้เนี่ยพอที่จะไปเล่นแบบหนังต่างชาติเหมือนพี่ได้ไหม
ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว
อ๋อโอเคที่อยากจะบอกพี่ว่าพี่คือหนึ่งในความภูมิใจของคนไทยมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ดังนั้นค่ะวันนี้อยากจะให้ที่ทำฝันของหนูให้เป็นจริงนิดนึง
คือ
ด้วยการทำท่าช้างกูอยู่ไหน แต่ว่าเป็นเวอร์ชันแบบเซอร์ไพรส์
mini heart อ๋อโอเค
ท่าช้างทำยังไงทำไงคะ แล้วก็แหวกครับแหวกครับจีบครับจีบครับ
จีบค่ะ
จีบครับช้าง
สะบัดงวงครับสะบัดหญ้า
ช้างสะบัดงวง
เหมือนท่ารำนะครับปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจีบปุ๊บแล้วก็หงายขึ้นครับ เอิร์ธ
ช้าง mini heart
mini heart
ความฝันสูงสุดจ้าอยากทำท่านี้ร่วมกับโทนี่จาจ้ะไม่รู้คำถามเหมือนกันค่ะถามอะไรดีคะเป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้เริ่มแล้วเหรอครับอันนี้เริ่มแล้ว
วันนี้เรามาร่วมงาน Expendable 4 เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับไม่ได้เดินพรมแดงนานแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวรอดู
อันนี้พรมม่วงนะอันนี้พรมม่วง
ใช่ค่ะพรมม่วง
ตื่นเต้นกับหนังด้วยเพราะว่าเราเคยเห็นว่าหนังแบบภาคแรกสุดมันแบบมัน10
โอ้โห
ใช่ปะแบบว่า10 กว่าปีแล้วเคยเห็นตั้งแต่ตอนเด็ก
อ๋อแล้วเหมือนกับว่าเราเติบโตมาพร้อมกับหนังเรื่องนี้ก็เลยอยากจะดู คนอื่นๆล่ะคะว่ายังไงบ้าง
ครับตื่นเต้นครับที่ได้มาเดินพรมม่วง
พรมม่วงเดี๋ยวเราจะได้มีการแบบโชว์ลีลาอะไรบนพรมม่วงไหมคะหรือว่าเป็น feel look cool เท่
เท่ๆแล้วครับ
น่าจะสะดุดหนึ่งที
ๆสะดุดหนึ่งที เป็นเน้นแบบอ๋อเน้นมีแบบนิดนึง
นิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะธรรมดาไป
แล้วทางคุณล่ะคะ
ก็ตื่นเต้นครับคนเยอะมาก
อ๋อวันนี้เรามีแฟนคลับมาที่งานไหมคะ มีตอบมีตอบ
มีครับมี
โอเค โอเคค่ะ
แล้วพี่แจ็คกี้เหมือน Megan Fox ไหมคะ
โอ๊ย
ฉันนะมาในนามของ Megan Fox นะฉันเป็น Megan Fox ไง
สวยกว่า
ฉันเป็นเมแกนแคท
เหมือนไหมคะ เหมือนไหม
เขาบอกว่าสวยกว่าเขาได้ยินไหมเนี่ยไมค์มันออกไหมเนี่ยคะเขาบอกว่าสวยกว่า
สวยกว่า
ขอบคุณมากนะ
พี่เอกชัยคะ
หนูขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
หนู ภาคเวอร์ชันภาคเหนือค่ะพี่เอกชัยภาคเวอร์ชันภาคใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้พี่เอกชัยเชิญชวนคนมาดูหนังเรื่องนี้เป็นภาษาใต้หน่อยค่ะ
อย่าลืมนะครับ30วันที่20
ค่ะ20เดือนอะไรดอ
เดือนกันยา
อ๋อโอเคค่ะ
20กันยาอย่าลืมมาเล่มาให้กำลังใจกันมากๆนะครับโดยเฉพาะเสียงภาษาใต้โดยผมเอกชัย ศรีวิชัยด้วยครับผม
โอเคค่ะ
ไหนแจ็คลองพูดภาษาใต้เหมือนพี่เอกชัย
อู้เมืองได้เหรอ
อู้เมืองอย่างเดียวเจ้า
คนจังหวัดไหน
เชียงใหม่ค่ะ
ประเด็นนี้ไอ้ของอู้เมืองได้ละ
โอ้
สำเนียงมันแบบดีมากเลยอะ
ได้เหรอเจ๊จูนเนอะเล่าขวัญไอ้มาได้นะไอ้ของคนเมือง
ก็น่ากะ
แล้วพูดได้ไหมภาษาใต้เนี่ย
พูดภาษาใต้เลย
ขอภาษาใต้แบบแรดๆเป็นคำแบบว่าแรดๆนี่อย่างว่าแห้นแบบถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ย
ไอ้
มาเลยตอนนั้นหนังนี่โรยได้เด็กได้เด็กขาดจัดเล่นเพียๆเลย
จับขึ้นไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ใช่จับขึ้นไม่ทัน
ว่าไงบ้างนะคะ
ร่อยร่อยมากเลย
ร่อย
เอามันอยู่ที่สำเนียงด้วยไง
แรดมากๆร่อยมากเลย
ร่อยมากๆเจ็บแม่
ร่อยมากๆเจ็บแม่ ได้ไหมคะไม่รู้เหมือน
ไม่มันเป็นภาษาปกติ
ยูทูบไม่สามารถรู้ได้หรอกอันเนี้ย
แม่ในตัวอย่างยังมีหัวดออยู่ด้วยเลย
จะเต็มไปเลย
หัวดอ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
จริง
อ๋อแปลว่าถ้าสมมติอันนี้ยูทูบมันน่าจะออนได้เธอ ขอบคุณมาก
ยินดีเจ้านะครับ
อีโซนาเฟียไม่เอ้ยมาบ้านกูตั้งว่าจ้ามือรู้มาแล้วใช้กางเกงเรื่องมาโอ้ยตายห้องเลยมึงอีกางเกงเรื่องอีกางน้อยเหมือนปี
ตอนนี้เราอยู่กับเวอร์ชั่นภาษาอีสานค่ะคุณเซียนหรั่งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ให้เชิญชวนคนมาดูหนังเรื่องนี้เป็นภาษาอีสานนิดนึงค่ะ
ครับผมฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับผมไทยบันเฮ้าฮะอย่าลืมไปโสภาน้ำกันครับกับหนัง Expendable ภาค 4 ครับผมนะฮะทุกโรงภาพยนตร์เข้าสายเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยดีจังเลยอยากให้สอนภาษาอีสานนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เป็น feel แบบถ้าเกิดว่าเราเห็นผู้ชายคนนึงแล้วเราอยากจะแอลเอิญเขาหนูต้องพูดยังไงให้เขารู้สึกว่านี่แหละคืออีสานแท้
แล้วเขาจะนิชเราเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้ขอหมอลำหน่อยค่ะ
ไอ้ไอ้ขอจักเทือนไอ้
ป่าเมียมาเลยได้ปะ
ป่าเมียมาเลยไอ้ ใจบ่
ใจบ่ใจบ่เนี่ย ขอบคุณค่ะ
เมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่
แจ็คกี้มาจากฝั่งของภาคเหนือ แล้วก็พี่เอก
<laughs>
ทั้ง 3 ท่านนะครับอยู่ตรงนี้กันแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแจ็คกี้ คุณหรั่งแล้วก็พี่เอกชัยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือ
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าชาคลีนเวนช์เจ้า
โอ้ ไปถามคุณแจ็คกี้ต่อ
ค่ะ
ไงบ้างครับกับการพากย์เสียงภาคเหนือของเรา
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่เคยพากย์อะไรมาก่อนเลย
นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะปกติก็จะเป็นการพากย์ละครที่ตัวเองเล่นเผื่อว่าเสียงใช้ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้มาพากย์หนังแล้วก็พากย์ภาษาเหนือด้วยก็รู้สึกว่าอุ๊ยภูมิใจจัง
น่ารักนะฮะ
ก็จะได้ก็ฝากไว้ตัวนะเจ้ามันเมินเตือนเขาจะหันว่ามีหนังแบบว่าปูจะอี้แล้วมันก็ดีมากแต่รู้สึกว่าถ้าสมมติเราจะไปดูหนังสักเรื่องมันจะต้องกุ้มค่าเงินซึ่งเขามั่นใจว่าเรื่องนี้กุ้มค่าเงินแน่นอนเจ้าฝากตัวเจ้าสาววันที่3เดือนกันยายนนี้เจ้า
ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สวยสุดบนเวทีค่ะเมื่อกี้
สุดๆเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวถ้าไม่รวมผู้บริหารเธอดู
อะไรนะคะชุดเปรี้ยวมากแล้วก็ถามว่าจะออนได้หรือเปล่าลูกสาวอันนี้มายั่วพี่จาเหรอหรือไง
พี่เป็นหลังหน่อย ได้ค่ะ แต่งหน้าตั้งนานนี่หันหลังบอก
หน้ามาด้วยแล้วหันหน้ามาด้วย รู้สึกยังไงคะที่นักข่าวบอกว่าสัมภาษณ์แจ็คกี้ไม่ได้สาระอะไรเลย
ฉันก็งงเหมือนกันแต่ตอนนี้เหมือนชุดลูกเราอาจจะบัฟเดี๋ยวเราดูช่างภาพดูช่างภาพผู้ชาย
เขาเลยเอาไม้
เป็นไง
เขาเลยเอาไม้ออก
ไม่ได้คอร์ดเลยนะ เอาตาเนื้อดู
ใครเรียกใครเรียก
คุณพี่ตัดไปใช้หรือดูเอง
ไปใหญ่มากอ่ะ
สุดๆภูมิใจ พี่แจ็คกี้เป็นนางเอกเรื่องนี้ป่ะ
เป็นนางเอกเรื่องนี้หรอ
ปวดหูไหม
เราเก็บปิดไฟแป๊บนึงค่ะแล้วเก็บ
กลับบ้านได้เหรอ
นั่งวันนี้มากันกี่คน
1 2 3 4 5 6 7
คนเนาะเขาดีลกันไว้เท่าไหร่500 700 800 1,000เขาบอกหนู500 500ใช่ไหมเอาสำเนา
ไม่เขา300เขาหักหัวคิวไปอีกคนละ200
แต่ว่าอันนี้คือวันนี้มันมีถือป้ายไงมีราคาถือป้ายพอมันมีราคาถือป้ายมันต้องเยอะหน่อยก็ประมาณ300 500อะไรนะเก็บค่าขายยายนุ้ยบอกโทษนะคะขอค่าป้ายเลยดีกว่าพอดีนุ้ยเพิ่งทำป้ายมาใหม่ 1,400 ประมาณ24,000ป้าย 1,400 24,000เลยเหรอเมื่อมิจฉาชีพอยู่กับมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพในคราบแฟนคลับอย่างเงี้ย รับตังค์จ้ารับตังค์
รับตังค์
รับตังค์ค่าหน้ามาวันนี้คนละ500
กรีดค่าเรียกยายแจ็คกี้ค่าอะไรต่างๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะรายการ Lady Jackie และอย่าลืมติดตามค่ะหนังเรื่อง Expendables 4 เขาไล่ไปรอบที่4แล้วไปก็ได้จ้ะ